เป็นประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะเพราะว่าทางมันสิเป็นเบื่อมๆนิดนึง เขาเจ้าว่าขึ้นบ่ได้มันอาจจะมื่นแล้วก็เป็นอันตราย สบายดีท่านผู้ชมทุกๆคนที่เข้ามารับชมในตอนนี้เนาะ มื้อนี้โต่ยสิพาทุกคนไปเที่ยวที่ ผา ชมนางนี่ทุกคนเห็นบ่ ที่อยู่บริเวณประมาณนี้ แต่ว่ามันสิอยู่บ่สูงปานใดเด้อทุกคนเด้อเพราะว่า อ่า มื้อนี้มันช้าแล้วนะ <laughs> ประมาณเก้าโมงแล้วเราสิขึ้นไปแต่ว่าสิชมบรรยากาศใกล้ๆบริเวณตัวเมืองหน่อยนึงแล้วก็มื้อต่อไปว่าสิขึ้นผาแดงที่ว่าอยู่ริบหมอกพู้นเนาะหมอกนี่บังไว้ละน่าจะบ่เห็น แต่ว่าตอนนี้นี่เรายังอยู่บ้านของไอวินโดอยู่เด้อทุกคนเด้อแต่ว่าเราสิพากันกินข้าวก่อนเก็บแฮงก่อนแล้วจึงสิขึ้นไปพิชิตผาชมนางนั่นเองเนาะ <laughs> ก็บ่สูงหลายเนาะแต่ก็ ท้าทายอยู่ อ่ะแล้วจึงเจอกัน ตอนนี้เราก็ยังอยู่ในตัวเมืองอยู่เนาะทุกคนเนาะเรากำลังสิไปหาทางขึ้นแล้วก็มานี่ก็มากับอ้าย ประดับดิน
เออสบายด
แล้วก็อูแล้วก็
ี
พอพอคนทัวร์พาทัวร์
พอทัวร์
ไอวินโดนั่นเองเนาะคนรอคือเก่า <laughs> อยู่อยู่บริเวณสวนครัวนี่แหละเนาะ <laughs> ตอนนี้เราอยู่บริเวณสวนครัว
ที่สุดในหนองเขียวนี่แหละเออ
รอที่สุดในเอียงขวากัน <laughs> น้องเขียวกับไอวินโดคือเก่า นี่ทางนี้ก็สิเป็นครัวที่ว่าเขาเจ้ามักมาถ่ายรูปประจำเลย เพราะว่าเราอยู่บริเวณใกล้ๆนี่เนาะแล้วตอนนี้เราสิเป็นบริเวณทางขึ้นแล้วเนาะ นี่ บรรยากาศกำลังดีเลยนี่
ขึ้นฟรีมันถึงได้ยูทูบ
<laughs>
โอเคโอเคตามสบายเลยแต่ว่า
ยังอยู่นี่ยังอยู่นี่
อะ
แต่ว่าต้องแต่ว่าต้องระมัดระวังเรื่องเรื่องฝนตกแล้วมันมีปัญหาเล็กๆน้อยๆ
อืม
มันจะมืนน้อยนึง
อ๋อ
อันนี้เบิ่งขายปีนะ
ปกปกติปกติเท่าไหร่ค่าขึ้น
ปกติอ่าราคาปีป่ะ
แม่น
ไม่ละคนหนึ่งสามพันกีบจ้ะ
ปกติคนหนึ่งสามพันเนาะ
โดยโดย
อ๋อโดยโดย นี่เนาะปกติราคาขึ้นสิอยู่สามพันแต่ว่าวิวที่เห็นก็คือเป็นวิวตัวเมืองทั้งหมดเลยก็แล้วก็สิเห็นทางขวาพี่เนาะ เป็นประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะเพราะว่าทางมันสิเป็นเบื่อมๆนิดนึง เขาเจ้าว่าขึ้นบ่ได้มันอาจจะมื่นแล้วก็เป็นอันตราย เพราะว่าฝนมันหากก็ตกนะ เริ่มเมื่อยทุกคน เดี๋ยวสิค่อยๆถ่ายไปเนาะ นี่ก็สิเป็นวิวตัวเมืองทุกคนเนาะ ย่างมาได้ระยะหนึ่งก็สิเห็นวิวประมาณนี้แหละ เฮ้ยเมื่อย ฮะ ไปต่อพ่อเขาเจ้าไปก่อนเท่าละ มื้อนี้ แบกน้ำมา ตุกใหญ่สองตุกละกะ พวกกาแฟพวกจอก แล้วก็เครื่องกินกาแฟ ไปกินกาแฟฮ้อนๆอยู่เทิงกัน ฟิน แต่บ่มีต้มมีเด้อมื้อนี้ทุกคน
เหนื่อยจริง
ขาคาบตัวเลย
ย่างมีบ่ดุนก็สิมีบอล
เอาแค่คาบบ่ได้มีแต่ขาคาบเลย
นั่งพักผ่อนชิวๆ
เออนะเพราะว่าชิวๆก่อนขึ้นไปเขาบ่ได้ที่ไปเฝ้า
เออนางอะไรจับเลยเอากวางพอมา ตุ้ยไปไทยไป
พุ่นน่ะเพิ่นหยังอันนั้น โอ้
ด่าทาซาน
อย่าลืมมันสั่งเฮือนคนบ่เต็มให้เด้อ
ต้องอันต้องให้เชือกขาดตกลงมาก่อน
จุ่มกินเหล้าต่างหากนะ โอ้ เราว่าสิสั่งจุ่มกินเหล้าต่างหากนี่อย่าลืมสั่งคนบ่เต็มนำ
มีหัว ก็อยู่ในห้างเลยเนาะ
อืม นี่เนาะทุกคนเราเดินทางมาอีกบ่โดนเราก็ฮอดละ อยู่บริเวณใกล้ๆแหละทุกคนเนาะ ตามที่คิดกันน่าจะประมาณ เฮ้ย ประมาณสามนาทีทุกคน เพราะว่าเส้นทางมันก็ ว่ามื่นบ่มันก็มื่นอยู่แต่มันก็พอขึ้นสบาย มันก็มีจุดที่มื่นแน่บ่มื่นแน่ก็ต้องระวังกันเอา ฮอดแล้วเด้ทุกคน ไวเกิน บ่ทันตื่นเต้นซ้ำมาได้ แบกนำขึ้นมาสองตุก เฮ้ย ก็มีนักท่องเที่ยวท่านอื่นมาเที่ยวเพื่อนเนาะ วิวเชิงนี้ค่อนข้างว่างามเลยแหละ นี่ มีจุดชมวิว อยู่บนกลางเต็นท์ สบายเลย นี่ งามงามเดี๋ยวขึ้นไปทางเทิงคุณเนาะ ทางนี้ โอ้มีหุ่นอีกทุกคนมีสูงสูงหุ่นอีกเพราะจุดนี้น่ะจะเป็นจุดกลางเต็นท์ จุดให้เขาเจ้ามานั่งกิน <sighs> กะ บ่แปลกละเป็นอย่างเพราะว่า ราคามันซาวพันกีบเพราะว่าเขาเจ้าบูรณะขึ้นมาค่อนข้างว่างามหลายเลยนะ สะดวกสบายค่อนข้างว่างามเลย กะให้ในราคาเพิ่มขึ้นสูงแน่เพราะว่าต้องได้ใช้การบูรณะค่อนข้างว่าหลาย ดังนั้น ขอไอ้ประดับดินกับไอ้วินโดว์ โอ้ทุกคนเขาขึ้นมาฮอดนี่แล้วก็ค่อนข้างว่าสวยงามเลยแหละนี่ตัวนี้มันผ่าอย่างก็ไอ
ผาสมนาง
อันนี้เลย
อันนี้จะเป็นผากิ้วลมเนาะตัวทางเทิงเห็นบ่
ผ่ากิ้วลม
กิ้วลมอ่ะตัวจอมสุดเลยอ่ะจอมสุดยอืดสุด
อ ม ดนมาไหนเอ้า
ใช้เวลาสองชั่วโมง
แต่ลุเอ้าแต่ลุง
สองชั่วโมงค่อยใส่ได้นี่ค่อยใส่สองชั่วโมงได้นี่
อ๋อ
แต่ผู้อื่นใส่สามหรือรับสี่ก็แล้วแต่ต้องค่อยเป็นคนท้องถิ่น
มีผู้อยู่ใส่ที่ว่าย่างใช้เวลาโดนที่สุดเอ้า
ด่วนที่สุดก็แม่นตัวนี้เนาะ
ตัวนี้นี่วะ
อ่าผานางนอนหรือว่าผาทั่วเนาะ
ผานางนอน
กับผาทั่ว
อ้าวนางนอนนี่บ่แม่นว่าเป็นรูปร่างลักษณะแบบคนเป็นเป็นผู้สาวนอนว่ะหรือจังใด
เออแม่นแหละเขาเอิ้นนางนอนนางนอนก็คืออันเป็นผู้สาวเนาะก็คือบ่แม่นผู้สาวผาอันน่ะมันคือผู้คนนอนเนาะแต่เป็นออกผู้หญิง
เป็น อืมอ๋อ
ผู้หญิงที่นอนนะ
คล้ายๆแบบปันผู้เฒ่าผู้นางที่อยู่ luangprabang มันบ่เป็นรูปร่างทรงเป็นคน
แม่นแหละคล้ายๆพวกนั้น คนมีเนินนมมีเสื้อผมสไลด์แม่นแบบนั้น
แล้ว อ๋อแล้วแล้วส่วนใดเป็นส่วนใดอยู่นี่
อันนี้บ่อันนี้จะเป็นส่วนหัวเนาะอันนี้นะ
อ๋อทางนี้สิเป็นส่วนหัว
นี่ แม่นแหละแล้วก็ทางตีนจะไปพุ่นแล้วส่วนหัวแล้วก็ผมมาทางในทางนี้
อืมแล้วสมมุติอยากเห็นแบบภาพเต็มๆเราต้องไปเบิ่งอยู่ตัวใดไปเบิ่งอยู่จุดใด
อันถ้ายังเต็มเขาจะไปอันลงไปเบิ่งโรงเรียนประถมเอ่อมัธยมเนาะมัธยมของของเมืองน้อยเนาะ
อืมอยู่
นี่นี่มัธยมตัวนั้นตัวหลังแดงๆยาวๆเห็นบ่
แถวใด อ๋อเห็นละเห็นละ
ตัวนั้นแหละแต่
ตัวนั้นน่าจะเห็นมันบ่
ถ้าไปตอนคืนตอนสายก็บ่เห็นดีปานใดแต่ตอนคืนมันจะมีเงาเนาะก็คือเงาลึบหมดแล้วจะมีเงาสะท้อนขึ้นมาเนาะ
อ๋อ อืมอืม จะเป็นเงาแบบตะเวนกำลังตกดินแล้วมันส่องขึ้นมันบ่หรือจังใด
บ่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 อ่าตอนคืนจะไปในช่วงประมาณอ่าหก เจ็ดโมงแลง
อืม
จะเห็นดีที่สุดเลยแหละตัวนั้นนะ
อ๋อโอ้ยมีโอกาสสิพาทุกคนไปเบิ่งเนาะ
คันบ่ไปโรงเรียนก็ไปตลาดก็ได้อยู่นั้นเป็นตลาดเช้าเนาะอยู่ใกล้ๆกันนะเบิ่งมื้ออื่นคันเฮาไปตลาดเช้า
โดยโดยโดยโอ้อยู่ก้อนกกกกไห้เห็นบ่
แม่นแหละแม่นแหละอันนั้นกบมาให้แม่น
อืมเพราะว่าขึ้นไปอยู่แต่ว่าเห็นอยู่ผาตัวนี้แต่ว่าบ่ได้สังเกตว่าเป็นรูปร่างของเป็นแบบผู้สาวนอนเนาะ
เป็นผู้สาวนอนนั่นเนาะ อืม
แล้วตัวนั้นได้ขึ้นได้บ่
ตัวนั้นจะเป็นอ่าผาสางเนาะผาสางก็ขึ้นได้แม่นแหละแต่อันนั้นก็ใช้เวลาสองชั่วโมงคือกัน
ผาสร้าง อ๋อ
อันนี้จะเป็นผาอ่านางนอนเนาะผานางนอนก็ขึ้นได้ตัวนี้ใช้เวลาชั่วโมงปลายนิดๆแต่ว่าผานางนอนน้อยผานางนอนใหญ่แล้วก็ผาทั่วนี่นะมันก็แล้วแต่ขึ้นตัวใดมันก็สุกทางกันผาแดงเขาจะนี่ผาแดงนะ
อืม อืม เนาะผาแดงอยู่นี่เนาะเพราะว่าสิขึ้นไปมื้อหน้า
ผาแดงจะขึ้นถึงนี้ แม่นแหละ
บ่มื้อหน้ากับมื้ออื่นนี่แหละเพราะว่าฝนมันก็ตกแน่เนาะหนทางมันก็บ่ค่อยสบายสะดวกสบายปานใด
แม่นแม่น
แต่คิดว่าคันค่อยๆไปค่อยๆแบบระวังระวังไปก็น่าจะเห็นอยู่เนาะ
แม่นแม่น
แต่ว่าอยู่จุดนี้นี่ที่สามารถเห็นได้ตัวเมืองทั้งหมดเลยแล้วก็เห็น
แม่น้ำอูเนาะ
ขัวคำขัวคำน้ำอูแล้วก็
แม่น้ำอูที่ใกล้ๆ
มีตัวนั้นเป็นท่าเรือเนาะ
แม่นแหละท่าเรือ
ท่าเรือสมมุติว่าไผอยากไปเมืองง้อยเก่าก็ไปไปบริเวณนั้นแล้วก็ไปปรึกษาเขาเจ้าก็ได้เนาะว่าสิไปจังไดเนาะหรือว่าปรึกษาอ้ายนี่เลยแหละง่ายๆที่สุด
แม่น แม่นแม่นอ่าปรึกษาเราก็ได้เนาะว่าสิไปจักชั่วโมงมาจักชั่วโมงเราก็ให้ข้อมูลได้เนาะ
แม่น แม่นหรือว่าเป็นไผที่ว่าบ่สะดวกที่จะมาถามอยู่พี่ก็สามารถติดต่อเบอร์อ้ายได้เลยเนาะ
แม่นแม่นแม่น
อืมเบอร์เบอร์จังไดก็ลืมละ
อันนี้จะ เบอร์อ่าศูนย์สองศูนย์เนาะสองสองศูนย์สองสองห้าห้าห้าเนาะติดต่อมาได้เนาะใส่แอปใส่
อืม
ไลน์แล้วก็ใส่เบอร์โทรเดียวกันเลย
อืม ไกโลโคไอวินโด
โดยซื้อ Windows เนาะเป็นโลโก้อยู่นี่เนาะ
โอ้สุดยอดสุดยอด
อันนี้จะเป็นครัวอันครัวมิตรภาพระหว่างลาวจีนเนาะ
เอา
อันนี้
แม่นวะ
แม่นแหละสร้างแต่ปีเจ็ดอ่าเจ็ดสิบสามเนาะ
โอ้ตัวนี้นี่บ่
แม่นแหละ
อืม
ยาวสองร้อยเมตรเนาะ
สองร้อยเมตร
แม่นแหละจะเป็นอ่าครัวที่คิดว่าข้าพเจ้าคิดว่างามที่สุดตั้งแต่ข้าพเจ้าหูหูมาเนาะเพราะสองข้างทางจะมีปั๊มยามเนาะปั๊มยามตะกี้นะผู้ใดที่จะไปจะมาเขาต้องยามเรื่องรถเรื่องคนผู้ใดคนบอดีบ่หรือว่ารถตั้งระเบิดตั้งมาอย่างไรเนาะตั้งคลังอาวุธเด้แต่ก่อนน่ะนะ
อืมโดยโดย
เขาเจ้าจะเอาไว้อัน
โอ้เพราะว่าทางนี้เป็นทางผ่านมาแต่ไสเกาะ
ทางผ่านมาแต่ชายแดนจีนเนาะจีนแล้วก็ไปทางสำเหนืออันนี้นะ
อ๋อ
คมิตรภาพลาวจีนเนาะ
โดยโดยโดย เขาเจ้าก็เฮ็ดเพื่อความสะดวกสบายเนาะในการสัญจร
แม่นแม่นอันนี้ก็เบิ่งเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ่อเจ็ดสิบสามกันนี่ก็สี่สิบปลายปีแล้วเด้นี่
อืมไอ้ไอ้เกิดปีเท่าใด
เห็นบ่ ปีอ่าแปดสิบเก้าเนาะ
โอ้เป็นคนพื้นที่เลยเนาะฮู้จักทุกซอกทุกมุมของเมืองงอยเนาะ
โดย <laughs>
เมืองงอยเก่าละใหม่ก็ฮู้จักเบิดติ
เบิดฮู้เบิดฮู้เบิด
โอ้
แต่ก่อนก็เป็นคนอยู่พุ่นแหละแล้วย้ายมาตั้งแต่หนึ่งสองปีพุ่นแหละ
บอกเลยว่า ทุกๆคนที่ว่าอยากมาเที่ยวอยู่นี่หาเราคนเดียวนี่จบทุกอย่างจบจบทุกสถานที่ท่องเที่ยวเพราะว่าเราเป็นคนพื้นที่อยู่นี่เด้อทุกคนเด้อแล้วก็ใครอยากมานี่แน่นอนเลย
<laughs> สิไปตาดไปถ้ำก็ได้เนาะเขามีเฮาฮู้ถ้ำประวัติศาสตร์ถ้ำ
ไปตาดไปถ้ำ สถานที่ต่างๆ
ที่งามๆพายเรือคายักหรือเซารถถีบรถจักรมีเบิดเนาะถ้าว่าสนใจจะเซาจะนั่นไปนะ
อืม ราคาล้มเราเองเลยเด้อ
ได้
ราคานะเพราะว่ามันมีมันมีหลายหลายๆอันเนาะเพราะว่าเขาบอกว่าเขาสิไปจุดนั้นก็ต้องมีราคาหนึ่งไปจุดนี้ก็ต้องอีกราคาหนึ่งนี่นะแต่ก็ราคาล้มก็ได้สบาย
<laughs> ติดต่อมาตาม inbox เลย แม่น อืม
ราคาราคาพอฟังทุกคนราคาพอแบบเออมันก็โอเคอยู่หั่นนะบ่แพงบ่แพงหลายบ่แพงหลายแล้วก็บ่ถูกหลายพอดีพอดีเนาะ
อยู่เทิงนี้สามารถอันอ่าบางคนก็มาอ่ามากางเต็นท์ได้เนาะเพราะว่ามากางเต็นท์นอนเป็นแคมปิ้งมันหยังก็ได้ถ้าว่าได้ได้เนาะ
ได้วะ เอาเขาเจ้าเก็บบ่ค่าค่ากลาง
ก็เก็บคือกันเก็บเก็บ
เป็นคืนเท่าใด
อ่าอันนี้ก็บ่ได้ไปถามเจ้าของเองอยู่ลุ่มเนาะเพราะว่าอันบ่แม่นอัน
อ๋อโดยโดยโดยเพราะว่าบ่ฮู้ข้อมูลทางนี้เนาะ
บ่ฮู้บ่ข้อมูลทางนี้ปานใดเนาะแต่ว่า
อืม
หลักๆก็ได้ติดต่อหาเจ้าของเพิ่นเนาะมากางเต็นท์
เพราะว่า ต้องได้ถามเจ้าของสถานที่เนาะ
แม่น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 
อ่ะเดี๋ยวเราสิพากันไปเฮ็ดอ่ากาแฟกินเนาะเย็นๆสบายๆ
ได้ได้ได้ไปกินกาแฟ
ไป
เดี๋ยวนี้
เอาไปไหม
ไอ้น้ำไผ่
น้ำเฮา
เออครับ
ไปรถนี่กับแมนที่นี่
น้ำน้ำเฮา
โว้วทางตอนนี้
แม่
ฟ้ากำลังครึ้มเลยพอมันครึ้มไม่ได้ครึ้มฝนกับครึ้มหมอก
โอ้ฮอเรียบร้อย
<laughs> อ่ะขึ้นไปกันไหม
เฮาสิเปิดไลฟ์สดนี่นะยังบ่แล้วเถอะนะ
เอ้ยเปิดเปิดจะถึงเลย
เดี๋ยวสิท้ายขึ้นไป
โอ้โหไปก่อนสิ
เออกำลังจะไปแล้วฝนตกว้าว
ครับเอ้ย
นี่แหละชีวิตของนักเดินทางไฟแอนนะเออถ้าตัวเองเป็นนักเดินทาง
เปิดเปิดเปิดมัน
ฝนตกฝนตกป่านเท้ายางอยู่ทางทางไม่เลยทุกคนโอ้ยวิวบ่ให้เว้าเด้อ <laughs> แต่นายขนาดเสียงหัวเนาะนี่ฮอดจุดสุดยอดของผาชมนางแล้วทุกคนทางนี้ทางที่ไปเมืองงอยเก่าเนาะเราได้สัญจรทางเรือไปแต่ทางลุ่มที่เป็นบอลที่เราอยู่ในเมื่อกี้นี่เดี๋ยวเราสิพาทุกคนมาต้มกาแฟฮ้อนๆสดกินคักๆกับบรรยากาศเย็นๆแบบนี้โอ้กำลังขึ้นมากับไอ้วินโดว์
นักท่องเที่ยวเสียเส้นเวอร์ชันใกล้เสียเส้นอึบ
เวอร์ชันล่าสุดปัจจุบันนี้
นี่เนาะทุกคนเนาะกาแฟฮ้อนๆอยู่ที่
ได้เด้อเนาะผู้ใดอยู่ทางต่างประเทศก็น่าจะ
บริเวณวิวของเมืองงอย สิพาทุกคนไปไปกินกาแฟตากฝน
ทำแล้วล่ะ
<laughs>
สลิปแล้ว
เพราะว่าบรรยากาศเดี๋ยวนี้เด้ต้องกินกาแฟตากฝน
ภาษาอังกฤษก็บ่ได้เว้ามาโดดโดดความจริงภาษาอังกฤษของปาดาลินก็พอเว้าพอสื่อสารได้อยู่นะแต่ว่า
มันสื่อสารได้อยู่
บ่ได้เว้ามาโดนโดด
คือ ค่อยเข้าใจตัวเองแล้วเขาก็เขาเข้าใจตัวเอง
อ่าสิมีอย่างดีกับการขึ้นมาเทิงภูแล้วมีกาแฟฮ้อนๆไว้กิน
แล้วน้องอูสิไทยไทย
ได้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 
ฟิน
ผมเอาที่เนาะ ได้มาก
จะละลายแล้วนะ
มีเข้าไปในคือเก่า <laughs>
ละลายมันยังบ่คมนะใช่มันคมเลย
ว่า
เออ
เอาไม่หรอ
เจ้า
จริง
เออ นั่นแหละปัญหาของอันของผู้เกี่ยวนั่นแหละ
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศที่อยู่บริเวณ
ๆเดี๋ยวนี้ปัญหาของผู้เกี่ยว
ต้องไปกลัวด้วนนะ
ฝั่ง น้ำอู
ผมว่าให้คิดนะ
ได้ได้ได้
ผมจะพาไปวิวให้น้องอูปิดท้ายวิดีโอนำผู้ใดอยากเห็นคลิปงามๆเรียนงามก็คือติดตามตั้งแต่เลย
อืมพอดีแซ่บ
อืมโอเค โดยเจ้าเคยไปเมืองไซสถานเท่าไหร่
ยังเถอะ
ยังเหรอ
แต่ต้องมีโอกาสต้องได้ไป นี่แหละเนาะเป็นบรรยากาศที่ว่าเราอยากพาทุกคนมาเบิ่งนำกันนี่ แต่ว่าตอนนี้นี่หมอกกำลังครึ้มเลยทุกคนเพราะว่าฝนหากก็ตกกำลังเซาเพราะว่าพวกเราค้างฝนอยู่นี่ก็เป็นเวลาโดนเติบเนาะแล้วก็ปะให้ฝนเซานิดนึงพวกเราก็สิกลับแล้วก็คิดว่าน่าจะ บินโดรนแต่ก็ ต้องได้เบิ่งฝนก่อนเนาะเพราะว่าอันตรายหลายคันโดรนตกมันก็บ่คุ้มค่าที่จะบินขึ้นเอาวิวเนาะ มีแต่ว่า มาจุดนี้คันว่าเราสิได้ภาพบินโดรนเราก็สิเอาลงท้ายทุกคนเบิ่งคันว่าบ่ได้ก็ขอโทษขออภัยนำกันหลายๆเนาะ มีแต่ว่าเราอยากฝากทุกๆคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้toiyyoyสองล้อเที่ยวลาวได้เด้อเพราะว่าในตอนหน้าเราสิพาทุกคนไปทัวร์ ทั่วประเทศลาวนี่เป็นจั่งใดสุดยอดด้วยสมเซียวเฮา <laughs> นี่บรรยากาศ อ่ะขอตัวลาขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบาย